แล้วคุณจะเป็นพี่เลี้ยงให้ผมได้ไหม แล้วคุณจะเป็นพี่เลี้ยงให้ผมได้ไหม ขณะที่โรเบิร์ตกำลังเก็บสมุดบันทึกและเตรียมตัวจะออกจากชั้นเรียนผู้ร่วมสนทนาคนหนึ่งก็ยกมือขึ้นและพูดว่าผม ขอทำงานที่บริษัทคุณได้ไหมครับ คุณจะได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับผม ผมหยุดและวางสมุด บันทึกลงขณะเดียวกันก็พยายามอย่างที่สุดที่จะควบคุมอารมณ์ของผม ผมมองขึ้นไปที่เพดานขณะที่ผู้ฟังทั้งชั้นเงียบสนิทเพราะเห็นได้ชัดว่าโรเบิร์ตไม่ค่อยพอใจกับคำถามสุดท้ายนี้ และก็พูดว่า ผมได้รับจดหมายมากมายเขียนมาว่า ผมชอบหนังสือพ่อรวยสอนลูกของคุณมาก แล้วก็บอกว่าผมมีความคิดดีๆที่จะแบ่งปันให้กับคุณ เผื่อเราอาจจะได้เป็นหุ้นส่วนกัน ถ้าคุณจ่ายเงินให้กับผม1,000 เหรียญหรือไม่ก็ เขียนมาคล้ายๆกับ คุณที่พูดเมื่อสักครู่นี้ของานให้ผมหน่อย ผมจะได้มีเวลาอยู่กับคุณและคุณจะได้เป็นพี่เลี้ยงให้กับผม ผมจึงถามกับผู้คนในกลุ่มว่าทำไมผมจึงต้องจ่ายเงิน1,000 เหรียญให้กับเขาเพื่อจะได้เป็นหุ้นส่วนกับเขา หรือทำไมผมจึงต้องเป็นพี่เลี้ยงให้กับใครสักคนที่ต้องการงาน คนในกลุ่มเงียบไปสักครู่แล้วก็มีผู้กล้าหาญคนหนึ่งยกมือขึ้นแล้วก็พูดว่ามันแปลกตรงไหนที่จะจ่ายเงินให้กับคน คนหนึ่งสำหรับความคิดของเขา โรเบิร์ตพูดว่ามันเป็นคำถามที่ดีครับ แต่คุณคงต้องยอมรับก่อนว่ายังมีความคิดที่ดีๆอีกมากมายทีเดียว คนที่ โรเบิร์ตรู้จักทุกคนมี โครงการเงินล้านอยู่ในสมองของเขาทั้งนั้นปัญหาก็คือคนส่วนใหญ่ไม่รู้ว่าจะเปลี่ยนความคิดของเขาให้เป็นเงินล้านได้อย่างไร แต่เพราะอะไรที่โรเบิร์ตถึงไม่ยอมจ่าย1,000 เหรียญให้กับชายคนนั้น คนที่จบปริญญาพูดขึ้นว่าคงเป็นเพราะว่าคุณไม่ต้องการเป็นหุ้นส่วนกับเขา ถูกต้องทีเดียว โรเบิร์ตพูด โรเบิร์ตจะไม่เข้า หุ้นกับคนที่ต้องการเงิน คนที่ต้องการให้ จ่ายก่อนมักจะเป็นคนที่อยู่ในด้าน E หรือไม่ก็ S โรเบิร์ตจะจ่ายให้กับคนที่อยู่ในด้าน E และ S E และ S แต่ไม่ใช่ในฐานะที่จะเป็นหุ้นส่วนของ โรเบิร์ตในด้าน B และ I แล้วก็มีคนคนหนึ่งพูดเสียงดังขึ้นว่ามันไม่ยุติธรรม ถ้าคุณให้บางอย่างไปคุณก็ควรได้รับผลตอบแทนกลับมาบ้าง โรเบิร์ตเห็นด้วย ผมชอบ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าถ้าคุณต้องการ การรับประกันในผลตอบแทนของคุณ คุณก็คือคนที่อยู่ในด้าน E และ I E และ S อย่างแท้จริงสำหรับคนที่อยู่ในด้าน B และ I นั้นจะได้ผลตอบแทนที่ก็ต่อเมื่อธุรกิจเขาสำเร็จ โรเบิร์ตปล่อยให้พวกเขาคิดสักครู่หนึ่งแล้วก็ค่อยๆเริ่มสรุปประเด็นสุดท้ายขึ้นว่า มีคนมากมายเขียนจดหมายมาหาผมว่าพวกเขาชอบหนังสือพ่อรวยสอนลูกที่ผมเขียนมาก แต่ผมเกรงว่าพวกเขาไม่ได้เข้าใจประเด็นสำคัญที่อยู่ในหนังสือเลย และประเด็นที่สำคัญที่ ว่านี้ก็คือบทเรียนบทแรกของพ่อรวยของโรเบิร์ตนั่นเองมีใครบ้างที่คิดว่าจำบทเรียนบทแรกนี้ได้ผู้เขียนในห้องเงียบไปอีกพักหนึ่งในที่สุดก็มีผู้ร่วมการสนทนาคนหนึ่งเปิดหนังสือของเขาและเปิดไปที่บทเรียนบทแรกบทเรียนบทแรกจาก บทเรียนทั้งหมด6บทก็คือความคนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน คนรวยไม่ทำงานเพื่อเงิน โรเบิร์ตพยักหน้าแล้วพูดว่าคุณจำตอนที่ผมทำงานเพื่อเงิน10 เซนต์ต่อชั่วโมงได้ไหมและจำตอนที่ ผมขอขึ้นค่าแรงได้ไหมและคุณจำตอนที่พ่อรวยของ โรเบิร์ตเอาเงิน10 เซนต์ต่อชั่วโมงของโรเบิร์ตไปและบอกให้โรเบิร์ตทำงานฟรีได้ไหมผู้ร่วมสนทนาส่วนใหญ่พยักหน้าแต่ก็มีคนหนึ่งถามว่าถ้าเราไม่ได้ ทำงานเพื่อเงินแล้วเราทำงานเพื่ออะไรโรเบิร์ตทำงานเพื่อสร้างทรัพย์สินนี่แหละคือสิ่งที่คน อยู่ในด้าน B ทำและหรือไม่ก็ทำงานอย่างหนักเพื่อให้ได้ครอบครองทรัพย์สินมาซึ่งก็เป็น สิ่งที่คนอยู่ในด้าน I ทำและเมื่อ โรเบิร์ตมีทรัพย์สินแล้วทรัพย์สินนั้นแหละจะทำงาน อย่างหนักเพื่อทำเงินให้กับโรเบิร์ต โรเบิร์ตจะไม่ทำงานเพียงเพื่อให้ได้เงิน โรเบิร์ตจะต้องมีทรัพย์สินนี่คือเหตุผลที่ว่าโรเบิร์ตจะทำแต่งานที่เกี่ยวกับการสร้างหรือซื้อทรัพย์สินซึ่งทำให้โรเบิร์ตรวยขึ้นแต่ เหนื่อยน้อยลงนี่แหละคือสิ่งที่คนรวยทำในขณะที่คนจน คนชั้นกลางทำงานหนักเพื่อเงิน และซื้อหนี้สินแทนที่จะลงทุนในทรัพย์สินหญิงสาวคนหนึ่งก็ถามขึ้นว่าแล้วอะไรคือทรัพย์สินของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายล่ะโอ้ ขอบคุณมากที่เตือนผมเรื่องนี้ ผมอุทานขึ้นและผมเกือบจะลืมสรุปถึงเรื่องที่ผมพูดไปในตอนเริ่มต้น คุณจำได้ไหมครับที่ผมพูดถึงเหตุผล2ประการ เพื่อความสำเร็จในธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายผู้สนทนาทั้งชั้นพยักหน้าเราได้พูดไปแล้วถึงเหตุผลข้อแรกซึ่งก็คือการช่วย ตัวคุณเองใช่ไหมครับผมถามคุณหมายความว่าช่วยตัวเองเพื่อเข้าสู่ธุรกิจในด้าน B ใช่ไหมครับผู้ร่วมสนทนาคนหนึ่งถามครับผมตอบแล้วอะไรคือเหตุผลข้อที่2ล่ะ ผมถามเพื่อช่วยคนอื่น ผู้เข้าร่วมการสนทนาหลายๆคนพูดขึ้นพร้อมกันเพื่อช่วยคนอื่นทำอะไรผมถาม เสียงเงียบไปสักครู่หนึ่งแล้วก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นว่า เพื่อช่วยให้คนอื่นหาเงิน ผมยิ้มและผงกศีรษะ เห็นไหมครับ มันเป็นเรื่องของเงินอีกแล้ว ความสวยงามของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายส่วนใหญ่ก็คือว่า คุณจะได้เงินมากก็ต่อเมื่อคุณช่วยให้คนอื่นสามารถย้ายจากด้าน E และด้าน S มาประสบความสำเร็จในด้าน B และด้าน I ได้ ฉะนั้นถ้าคุณให้ความสนใจกับการช่วยเหลือคนอื่นมากเท่าไหร่คุณก็จะประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้มากเท่านั้น แต่ถ้าหากว่าคุณแค่ต้องการเรียนรู้เพียงเพื่อที่จะเป็นคนในด้าน B และด้าน I เท่านั้น ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายคงจะไม่ใช่คำตอบของคุณ คุณคงต้องกลับไปเรียนที่โรงเรียน ซึ่งให้ความสนใจแค่เพียงการเปลี่ยนตัวคุณมาเป็นคนในด้าน B และ I เท่านั้นตามที่คุณต้องการ ดังนั้นถ้าผมเข้าร่วมธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายงานที่ผมต้องทำคือการเปลี่ยนตัวเองไปสู่ B และ I และช่วยคนอื่นด้วยใช่ไหมครับ ระบบ การตลาดแบบนี้จะเป็นจริงก็ต่อเมื่อคุณทำงานทั้งสองอย่างที่ว่านั้นความสวยงามของธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายก็คือทรัพย์สินที่คุณสร้างกิจการ การทำงานเพื่อช่วยให้คนอื่นมาอยู่ในด้าน B และ ช่วยให้คนเหล่านั้นช่วยคนอื่นให้มากอยู่ให้มาอยู่ในด้าน B ต่อไปอีกขณะที่ธุรกิจแบบอื่นนั้น คนที่อยู่ในด้าน B จะให้ความสนใจเพียงแค่หาคนที่อยู่ในด้าน E และด้าน S มาทำงานให้เขาเท่านั้น ผมเสริมคนที่จบปริญญาก็เสริมขึ้นว่าธุรกิจแบบอื่นเป็นธุรกิจแบบพีระมิด เพราะว่ามีคนที่อยู่ในด้าน B และด้าน I ได้เพียงไม่กี่คนในขณะที่มีคนจำนวนมากอยู่ในด้าน E และด้าน S มาเป็นพื้นฐานให้ ซึ่งกลับกันกับธุรกิจแบบเครือข่ายที่ให้ความสนใจในการสร้างคนในด้าน B ให้มากขึ้น เยี่ยมยอด เยี่ยมยอดมาก ผมตอบธุรกิจที่ผมได้เรียนรู้ มาเป็นธุรกิจที่มีตัวผมอยู่ข้างบน และก็มีพวก E และ S เป็นฐานและผมก็ไม่มีตำแหน่งว่างข้างบน มากสำหรับพวก B นี้คือเหตุผลจริงๆที่ผมแนะนำให้ลูกจ้าง ของผมใช้เวลาว่างหลังเลิกงานทำธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายแล้วทำไม คุณจึงไม่เริ่มทำ บริษัทของคุณโดยใช้การตลาดแบบเครือข่ายด้วยล่ะเด็กหนุ่มคนหนึ่งถามขึ้น ผมเคยคิดเหมือนกัน แต่แล้วในที่สุดก็ตระหนักว่าการเข้าไปร่วมในองค์กรที่มีอยู่แล้วมันง่ายกว่ามากทีเดียว และผมก็ได้แนะนำต่อไปอีกว่าถ้าคุณยังคิดที่จะสร้างธุรกิจในด้านบีของตัวเองอยู่ คุณก็อาจจะลองอ่านหนังสือเรื่องพ่อรวยสอนลูก ลงทุนผมตอบ ของผมก็ได้แล้ว ค่อยตัดสินใจว่าคุณยังต้องการที่จะเปลี่ยนความคิดเงินล้านของคุณมาเป็นเงินล้านจริงๆหรือเปล่า นั่นก็ยังคงเป็นอีกทางเลือกของคุณอยู่ ผู้ร่วมสนทนาอีกคนหนึ่งยกมือของเธอขึ้นและพูดว่าพีระมิดแบบหนึ่งมีฐานอยู่ข้างล่าง แต่พีระมิดอีกแบบหนึ่งมีฐานอยู่บน คล้ายๆกับพีระมิดแบบหัวกลับหัว พีระมิดที่จะดึงคุณขึ้นไม่ใช่กดคุณลง ครับ คุณก็คิดเช่นนั้น ผมพูด ธุรกิจการตลาดแบบเครือข่ายให้โอกาสแก่พวกเราทุกคนได้เข้าถึงสิ่งซึ่งครั้งหนึ่งเคยสงวนไว้ให้แต่กับคนรวยเท่านั้น คำถามในวันนี้จึงเหลืออยู่เพียงว่าคุณต้องการจะรวยจริงๆหรือเปล่า